One, two, three, come on!
สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม.3 กันต่อนะครับเรื่องความคล้ายถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้า 42 นะครับต่อไปเป็นข้อที่ 4 นะครับโจทย์บอกว่าเสาไม้สูง 20 ฟุตและเสาปูนสูง 30 ฟุตทั้งสองเสาตั้งฉากกับพื้นและอยู่ห่างกัน 30 ฟุตขึงลวดสลิงเส้นที่ 1 จากยอดเสาไม้หรือจุด A ไปยังโคนเสาปูนหรือจุด B และขึงลวดสลิงเส้นที่ 2 จากยอดเสาปูนหรือจุด C ไปยังโคนเสาไม้หรือจุด D ทำให้ลวดสลิงทั้งสองเส้นสัมผัสกันที่จุด E และมีจุด F อยู่บนพื้นโดยที่ส่วนของเส้นตรง EF ตั้งฉากกับพื้นดังรูปโจทย์ถามว่าส่วนของเส้นตรง EF เท่ากับกี่ฟุต ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับจากรูปนะครับจะเห็นว่าสามเหลี่ยม ADE นะครับหรือสามเหลี่ยมรูปที่1นะครับ จะคล้ายกับสามเหลี่ยมนะครับ CBE นะครับหรือสามเหลี่ยมรูปที่2นะครับ ซึ่งดูจากรูปแล้วนะครับ ถ้าให้ D B นะครับห่างกันนะครับ30 ฟุตนะครับเราจะ กำหนดให้นะครับความยาวจาก D ถึง F นะครับให้เป็น x แล้วกันนะครับตรงนี้นะให้เป็น x นะครับส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ FB นะครับให้ส่วน FB ก็จะยาว30ลบ x นะครับ เนื่องจากว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันนะครับดังนั้นก็จะเอา x ส่วนด้วย20จะเท่ากับ30ลบ x ส่วนด้วย30นะครับ ขั้นที่1นะครับ x ส่วนด้วย20นะครับจะเท่ากับ30ลบ x ส่วนด้วย30นะครับ ก็เริ่มแก้สมการนะครับโดยการคูณไขว้ขึ้นมานะครับ30มาคูณกับ x ก็ได้เป็น 30x นะครับ แล้วก็20ไปคูณกับ30ลบ x นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ20คูณด้วย30ลบ x ก็กระจายเข้าไปนะครับก็จะเป็น20คูณ30ได้600ลบ20ไปคูณกับ x ก็จะได้ 20x นะครับ งั้นก็แก้สมการครับ อ๋อโทษทีครับอันนี้ลืม x ไป1ตัวนะครับเอาแก้สมการก็ย้ายตัวแปรมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับก็จะเป็น 30x นะครับจากลบ20ย้ายข้ามขึ้นมาเท่ากับก็จะเป็นบวก 20x แล้วก็เท่ากับ600ก็ 20x บวกกับ30x บวก 20x ก็ได้ 50x เท่ากับ600ต้องการหา x ก็จะย้าย50ไปหารนะครับก็ได้600หารด้วย50นะครับ ซึ่งก็จะได้12ฟุตนะครับ12ฟุตนะครับก็ x เท่ากับ12ฟุต ซึ่ง x ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ12ฟุตก็อยู่ตรงนี้ เอาถ้าให้ EF นะครับเราก็จะหาอีกขั้นหนึ่งครับเพราะโจทย์ต้องการหาส่วนของตรง EF นะครับคือส่วนนี้นะครับ เราก็ใช้ความคล้ายนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือดูจากสามเหลี่ยม DEF นะครับก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยม DEB นะครับเอาขั้นที่2นะครับ เราก็จะเอา EF นะครับEF ส่วนด้วย12นะครับ ก็จะเท่ากับ ก็คือ30ส่วน30ก็ได้นะครับ30ส่วนใน30 30ก็คือด้าน นี้นะครับต่อด้วยด้านนี้นะครับ ก็จะได้ EF นะครับ เท่ากับ30ส่วน30คูณด้วย12นะครับก็ตัดทอนกันได้นะครับดังนั้นนะครับ EF ก็จะเท่ากับ12ฟุตนะครับ คำตอบของเราคือข้อที่2นี้นะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ครับ
One, 2, 3, come on!
Come on, come on.